คุณรู้เปล่าว่ามีคนที่มีปัญหาเรื่องการบรรยายเยอะมาก แล้วครูมีคลาส NOV 003 แก้ไขปัญหาเฉพาะจุดการบรรยาย แต่คือมันเป็นการสอนแบบภาพรวมอะภาพใหญ่อะแล้วมันก็จะมีคนที่ทำเล็กๆไม่ได้อะทำเรื่องเล็กๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆได้มันคืออะไรวะครู ก็คือว่า อะ รูปร่างหน้าตาตัวละครบรรยายยังไงคะ เขียนให้ตลกเขียนยังไงคะ มีอะไรอีกอะ โอ้มีหลายสรรพสิ่งที่มันเป็นเรื่องเล็กสำหรับคุณแต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณอีกเหมือนกันน่ะ เนี่ย อ่ะครูให้ดู ครูบอกเลยว่าครูอ่ะเปิดคลาส up 001 up level การบรรยายขึ้นมา เพื่อเหตุผลเดียวคือจะช่วยคุณในเรื่องนี้ แล้ว งบน้อยไม่ต้องร้องไห้ครูมีของขวัญให้คนงบน้อย <laughs> ไม่ต้องโอดครวญโอเคไหม อันแรกอ่ะ เนี่ยยิบยิบย่อยๆรูปร่างหน้าตาตัวละครครูยังไม่เคยสอนที่ไหนเลยใช่ปะ การเขียนย่อหน้า คุณรู้เปล่าว่า บางคนนะคิดว่าตัวเองเขียนย่อหน้าเป็นแต่ว่าไม่เป็นหรอกอะ ในตั้งไข่อะครูพูดถึงวิธีเปลี่ยนย่อหน้า แต่ครูอะเพิ่งมารู้ว่าหลายคนเขียนย่อหน้าไม่เป็น คนอ่านบอกงงครูคะทำไมคนอ่านงงเดียนไปดูแล้วโอ้โหเดียนรู้เลยทำไมคนอ่านคุณงง คุณใส่อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยในหนึ่งย่อหน้า มันมีวิธีเขียนอยู่นะ ว่าแต่ละย่อหน้าคุณต้องเขียนอะไร โอเคไหม ไม่รู้จะบรรยายอะไรครูมีวิธีให้ มี ไม่รู้จะบรรยายอะไรมาเรียนคลาสนี้จะบอกให้ว่าต้องบรรยายอะไรบ้าง บรรยายฉากไม่เป็นเลยมาอันนี้สอนไม่ซ้ำกับตั้งไข่นะ ตั้งไข่ครูได้บอกวิธีบรรยายฉากจากใหญ่ไปเล็กแล้วก็จากเล็กมาใหญ่ แต่อันนี้ครูจะแบบจับมือทำเลยสำหรับคนที่ทำไม่เป็นจริงๆอ่ะ เจอกันอันนี้เลยนะคะ บรรยายยังไงให้คนอ่านรู้สึกร่วมอยู่ในสถานการณ์เห็นปะ ครูตอบครูเคยบอกแล้วเข้าซีนไง แล้วครูก็ทำคลิปเข้าซีนให้แล้วแต่ยังทำกันไม่ได้ วันนี้ ในคลาสนี้มาเข้าซีนกันแบบ ฉากต่อฉากเลยมาดูเลยว่าไอ้เข้าซีนมันทำยังไงคะครูเห็นปะกรณีนี้คู่แฝดตัวละครเหมือนกันครูเคยเขียนเรื่องหนึ่งเจ็ดพูดถึงความห่วงหา มันจะมีวิญญาณนางเอก มีร่างนางเอก มี doppelganger ซึ่งหน้าเหมือนนางเอก โอเคไหมและอีกสามคนเนี้ยทำยังไงคะครูหน้ามันก็เหมือนกันเสียงมันก็เหมือนกันบุคลิกมันก็เหมือนกันรูปร่างก็เหมือนกันเขียนยังไงให้คนอ่านรู้เรื่อง <coughs> ข้อ7ที่ครูจะสอนนะ บรรยายเปิดตัวตัวละคร แนะนำตัวละครหลายคนมีปัญหา คือพอจะเริ่มฉากแรกอะถ้าละเข้าไงแล้วจะไปแนะนำพระเอก ให้คนอ่านรู้จักได้ยังไงนะคะ ไม่ใช่เปิดเรื่องนะ เปิดเรื่องครูสอนใน NOV 001 แต่อันนี้คือเปิดตัวตัวละครนะคะ แล้วก็เขียนขออภัยนะ ข้อ8เขียนยังไงให้ตลก ใครอยากรู้บ้าง ใครอยากรู้ครูเขียนตลกหรือเปล่า คุณไปอ่านคืนผวาล่าโป่งข้างอะ คืนผวาล่าโป่งข้างเนี่ยอีเล่มเนี้ยเนี่ยนะ คุณจะได้รู้ว่าเดียน่ะเป็นคนมีอารมณ์ขัน เดียน่ะเป็นคนตลก ทราบอยู่แล้วแค่ดูในไลฟ์ก็ตลกแล้วค่ะเนี่ย คุณเห็นนี้ปะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการบรรยายกันบ้างคะครูให้เขียนลงมาในนี้แล้วครูอ่ะก็จะมาดู แต่ครูให้สิทธิ์แค่30คนแรกใครเข้าคลาส30คนแรกคุณจะได้มีโอกาสโพสต์ถามที่นี่แต่ถ้าครบ30คนแล้ว ครูจะลบโพสต์นี้ คลาสนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทแต่ โอ้ย Early Bird ค่ะสำหรับ Early Bird นกตื่นเช้าคืออะไรคะครูอันเขาบอกว่านกตื่นเช้าได้หนอนอ้วนไงทำก่อนได้สิทธิ์ก่อน สำหรับคนที่เคยเรียนคลาสของครูนะคะ ครูให้ในราคา444 บาท20คนเท่านั้นค่ะ แล้วก็หน้าเพจใครที่ยังไม่เคยเรียนคลาสไหนของครูเลยนะคะใครที่ยังไม่เรียนคลาสไหนของครูเลยครูให้ในราคา5 5 5 ตอง 5ค่ะทุกคน โอ้ยขนลุกคุณกาโต้บอกลงค่ะโอเคค่ะนะคะ หน้าเพจ555สำหรับนักเรียนที่เป็นนักเรียนเก่า444 444ให้15คน15คนเนี่ยถ้าเต็มแล้วจะต้องไปเป็นราคา555เท่ากับหน้าเพจและหน้าเพจค่ะ555ครูให้แค่20ที่นั่ง นั่นหมายความว่า ถ้าเต็ม20ที่นั่งราคาก็จะขยับขึ้น